ทุกคน มาดูวิวกันเร็ว เชียงใหม่ค่ะ เชียงใหม่นาขั้นบันไดค่ะนาขั้นบันไดป่าบงเปียง ที่พักของเราก็คือระเบียงนาป่าบงเปียง ระเบียงนาโฮมสเตย์ ไรแดดระเบียงนาโฮมสเตย์ Oh my god <laughs> Oh my god เห็นหรือยัง เห็นกันหรือยัง Be careful it's slide เขาบอกว่าระวังลื่นค่ะ เขาบอกอย่างนี้ นู่นเราจะไปนั่งตรงนู้น แล้วก็ look at camera ฮู้ฮู้ฮู้นั่นบ้านเรา นั่นบ้านเราหลังนั้น หลังนั้น หลังนั้น โอ้ ทางจะยากนิดนึง ชันนิดนึง อ่ะ อ่ะ โอ้ มาค่ะพี่น้องชาว YouTube มาค่ะ มาเที่ยวด้วยกันค่ะอ้ายอ้ายหยุดกรี๊ดไม่ได้เลยทีเดียว ดินเขาดีเนาะ ข้าวน่าจะนุ่มมาก เพราะว่ามันจะมีหมอกแล้วก็มีน้ำตลอด มันก็จะไม่แข็งเหมือนข้าวเหนียวอีสาน ข้าวเหนียวทางเหนือก็จะเป็นแบบนี้ก็คือนุ่ม โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะป่าบงเปียง